สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็ หลุดไปทุกฮานอยเลยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลแล้วก็ เราจะ ดักเลขนะครับ เสาร์หน้ากันนะ ทุกวันเสาร์นะครับ มันจะชอบล็อกเลขนะครับ เสาร์ที่แล้วนะครับ ผล3ตัวบน ของฮานอยพิเศษนะครับ ตัวนี้นะ มันจะชอบมาออก ครับ ฮานอยปกตินะครับ เสาร์หน้าเข้าให้เพื่อนๆนะครับ จับ3ตัวบนนะครับ เรามา ดักรอฮานอยปกตินะครับ และ ฮานอยรอบพิเศษและฮานอยปกตินะครับ พิเศษนะครับนะ พิเศษบวก ฮานอยปกตินะครับ มันจะล็อกเลข0นะครับ นะทุกท่านนะ วงกลมมาได้เลยนะครับ ให้แคปหน้าจอ ตัวนี้ไว้เลยนะครับนะ ผมสังเกตมา2 ถึง 3 เสาร์นะ ครับ และ ฮานอย VIP นะครับ ทุกท่านนะครับ ให้ VIP นะครับนะ มันจะล็อก เลข4นะครับนะ ให้ทุกท่านแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเสาร์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 15 นะครับวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ผมก็ได้วางแนวทางดักเลขล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาสู้ๆกันต่อนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้นะครับ เป็น0และก็3นะครับ ตัวเจาะนะครับ 06 นะครับ 02 นะครับ 01 นะครับ 07 นะครับ และ 09 นะครับ 30 นะครับ 32 นะครับ 38นะครับ37นะครับ และ39นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟัน0ให้นะครับนะสำหรับวิ่งรูดนะครับ2ตัวนะครับผมฟันให้06นะครับ01นะครับ ถึงจะออกไปแล้วมันก็ชอบล็อกออกตัวเดิมนะครับ09นะครับ30นะครับ32นะครับและ39นะครับ3ตัว6ชุดนะครับ606นะครับ601นะครับ609นะครับ630นะครับ632นะครับ และ639นะครับ รอบฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ ผมขอวางนะครับเป็น9แล้วก็8นะครับ เลขเด่นนะครับ9แล้วก็8นะครับ ตัวเจาะนะครับ96นะครับ91นะครับ94นะครับ90นะครับ และ95นะครับ87นะครับ81นะครับ89นะครับ80นะครับ และ85นะครับ รอบฮานอยปกตินะครับ ผมฟัน9ให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับฟัน9ให้นะครับ2ตัวนะครับฟันให้96นะครับ91นะครับ และ90นะครับ87นะครับ81นะครับและ85นะครับ3ตัวนะครับผม6ชุดนะครับ4 4 9 6นะครับ4 9 1นะครับ4 9 0นะครับ4 8 7นะครับ4 8 1นะครับ และ4 8 5นะครับ รอบฮานอย VIP นะครับ เลขเด่นนะครับวางไว้นะครับผม2และก็7นะครับ ตัวเจาะนะครับ25นะครับ21นะครับ29นะครับ26นะครับ และ28นะครับ72นะครับ71นะครับ79นะครับ76นะครับ และ78นะครับ ฮานอย VIP นะครับ ผมฟัน2ให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ2ตัวนะครับฟันให้21นะครับ29นะครับและ26นะครับ 72นะครับ71นะครับและ76นะครับ3ตัว6ชุดนะครับ521นะครับ529นะครับ526นะครับ572นะครับ571นะครับ และ576นะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับ ถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ